ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะ ที่จะมาฟุด ฟิด ฟอ ไฟ กันทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นี้เนี่ยนะคะ ดิฉันพัชรีรักษาวงเคนสเปอร์เกอร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะยังพูดคุยกันถึงเรื่องของคำที่คนไทยมักจะออกเสียงผิดกันนะคะคำนี้ค่ะ ARCH ARCH คำนี้เนี่ยจะออกเสียงว่า arch arch นะคะ ซึ่งเสียง ch เนี่ยก็จะมีทั้งเสียงที่เป็นชอช้าง แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆคำนะคะที่เจอ ch เนี่ย แต่ปรากฏว่าไม่ได้ออกเสียงเชอแต่เป็นเสียงเคไปซะอย่างนั้นนะโอ้งงเลยไหมคะเอามาดูตัวอย่างกันนะ อย่างเช่นคำนี้ archive เอ๊ะ ch ปรากฏตัวอีกแล้ว ลองเดาดูซิว่ามันจะเป็น archive หรือว่าจะเป็น r คือ chive ใครทราบบ้างคำตอบนะคะจะต้องเป็นเสียงของตัว k k อ่านว่า archive archive นะคะที่จะหมายถึงค่ะ การเก็บบันทึกข้อมูลหรือว่าประวัติอะไรไว้นะคะ การเก็บข้อมูลที่ไม่ได้ใช้เอาไว้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคลังข้อมูลก็ได้ archive เราก็จะพบคำนี้บ่อยๆนะคะ เวลาเราใช้อีเมลหรือแม้แต่ใน Instagram ค่ะ ก็จะมีคำนี้ที่เป็นฟังก์ชันสำหรับให้เราเนี่ยอาจจะซ่อนหรือว่าจัดเก็บรูปให้เป็นระเบียบ หรือว่าบางโพสต์เนี่ยนะคะ ให้มันได้ดูไว้คนเดียว หรือว่าจัดเก็บคลังนั่นเองล่ะค่ะ เหมือนเป็นคลังส่วนตัวค่ะ The encyclopedia is an archive of world history สารานุกรมนะคะ เป็นสิ่งจัดเก็บข้อมูล คลังข้อมูลประวัติศาสตร์โลกเลย และคำที่คล้ายๆกันนะคะทำให้หลายคนเนี่ยสับสนเพิ่มเติมนะ achieve คำนี้ไม่ใช่ achieve นะ มันใกล้เคียงกับ archive แต่อ่านออกเสียงว่า achieve to achieve something ความหมายก็คือประสบความสำเร็จหรือว่าได้มาซึ่งความสำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายค่ะ The reason I achieve good results is because I work hard เหตุผลที่ฉันบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ ก็คือฉันเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานอย่างหนักเลยทีเดียว หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจเยอะแยะเลยลองไปฝึกกันดูนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ True Vision Group และก็ CT Bright Holdings ไว้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ